Mercedes-BENZ จับมือ Sony Pictures ยกระดับประสบการณ์บันเทิงบนรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน RideVu ประสานการทำงานร่วมกับ MBUX ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวของทาง Mercedes-BENZ กันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดทาง Mercedes-BENZ ก็ได้เปิดให้ลูกค้าเข้าถึงบริการวิดีโอดิจิทัลในรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน RideVu ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Sony Pictures Entertainment โดยจะประสานกับระบบปฏิบัติการ MBUX หรือ Mercedes-BENZ User Experience โดยจะให้บริการในเยอรมนี สหราชอาณาจักร และไอร์แลนด์ ซึ่งจะมอบความบันเทิงที่ไม่เหมือนใคร ให้กับลูกค้า Mercedes-BENZ และแอปพลิเคชัน RideVu นะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานด้านความบันเทิงในรถยนต์โดยเฉพาะ ยกระดับการชมภาพยนตร์ใน Mercedes-BENZ ให้ก้าวสู่อีกขั้นของความสะดวกสบายและความบันเทิงเต็มรูปแบบ ในหน้าจอใหญ่และคมชัดระดับ HD ที่ติดตั้งบนแผงคอนโซลด้านหน้า และเบาะโดยสารด้านหลัง อีกทั้งแอปพลิเคชัน RideVu นะครับ ยังคัดสรรภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จจากทั่วโลก และเนื้อหาความบันเทิงสุด Exclusive ให้กับลูกค้าของ Mercedes-BENZ ได้รับชมผ่านแพ็กเกจสตรีมมิ่งพร้อมยังอัปเดตภาพยนตร์และคอนเทนต์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการนำเสนอคอนเทนต์แบบสั้นหรือ Short Form Video จากผู้สร้างและสตูดิโอชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำสุด Exclusive บทสัมภาษณ์และอื่นๆ อีกมากมาย ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester 4D และ 3D นำเสนอภาพยนตร์ที่มาพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูง ยกระดับความบันเทิงให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับยังสามารถดาวน์โหลดหรือเชื่อมต่อกับเนื้อหาแบบออฟไลน์ได้ ผ่านแอปพลิเคชัน RideVu ที่มีให้บริการทั้ง iOS และ Android สำหรับผู้ที่ใช้ Mercedes-BENZ ในเยอรมันสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์นะครับ สามารถใช้กับ Mercedes-BENZ ที่ติดตั้งระบบ MBUX Generation ที่ 2 และมีแพ็กเกจ MBUX Entertainment Package Plus ส่วนในประเทศไทยนะครับอาจจะยังต้องรอไปก่อน ซึ่งในประเทศไทยนะครับก็เพิ่งจะมีการเปิดตัว Mercedes-BENZ EQE 300 และ Mercedes-BENZ EQS 450 4MATIC SUV AMG Dynamic โดย Mercedes-BENZ EQE 300 นะครับจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลัง 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 89 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง 651 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จ DC นะครับ สูงสุดถึง 170 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 10 ถึง 80%นะครับ เพียง 32 นาที และรองรับการชาร์จไฟกระแสสลับหรือ AC นะครับที่ 11 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 0 ถึง 100%ได้ใน 9 ชั่วโมง 15 นาที และอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Mercedes-BENZ EQE 300 นะครับ จะมาพร้อมการตกแต่งแบบ Electric Art Exterior Package เสริมด้วยชุดแต่ง Night Package ล้ออลลอยดีไซน์สปอร์ตแบบ 5 แกน ลายตะข่ายดาว 3 แฉก ขนาด 20 นิ้ว ส่วนการตกแต่งภายในนะครับ ก็ดูหรูหราทุกอย่าง แต่อาจจะดูแปลกตาเล็กน้อยนะครับ กับจอมาตรวัดลายสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ติดตั้งในฝั่งของคนขับ โดย New Mercedes-Benz EQE 300 Sedan นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 3,970,000 บาท ส่วน Mercedes-Benz EQS 450 4MATIC SUV AMG Dynamic นะครับ จะเป็น SUV 7 ที่นั่ง ที่จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงถึง 360 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 800 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6.1 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุถึง 118 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลถึง 658 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จแบบ DC นะครับกำลังไฟสูงถึง 200 กิโลวัตต์ ใช้เวลาเพียง 31 นาที สามารถชาร์จได้จาก 10 ถึง 80%ส่วนการชาร์จกระแสสลับนะครับ รองรับที่กำลังไฟ 11 กิโลวัตต์ จาก 0 ถึง 100 ใช้เวลา 12 ชั่วโมง 15 นาที ส่วนไฮไลท์อื่นๆนะครับ ก็จะมีชุดแต่ง AMG Body Styling ล้ออลลอย AMG Multi Spoke Light Alloy Wheel ขนาด 22 นิ้ว ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม ส่วนภายในนะครับก็จะเป็นห้องโดยสาร 7 ที่นั่ง ระบบความบันเทิง Mercedes-Benz MBUX 7 โดยมีการติดตั้งจอ MBUX Hyperscreen ขนาดความยาวถึง 141 เซนติเมตร ซึ่งจะซ่อนหน้าจอ OLED จำนวน 3 หน้าจอ และด้านหลังนะครับก็ยังมีจออีก 2 จอ ติดตั้งลำโพงคุณภาพสูง 15 ตัว และระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester 3D Surround Sound System และเทคโนโลยี Dolby Atmos ที่จะถ่ายทอดเสียงได้รอบทิศทางแบบ 360 องศา โดยราคาของ New EQS 450 4MATIC SUV AMG Dynamic จะอยู่ที่ 1,990,000 บาท และถึงแอปพลิเคชัน RideVu จะยังไม่รองรับในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีการอัปเดตเมื่อไหร่ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND